น้าหินฝากถึงคนไทยนะครับ ให้ติดตามตัว WRC แล้วก็เชียร์หลานน้าหินครับ หลานแท้ๆจากระยอง
เรารู้ว่า WRC คืออะไร คนที่ชอบมอเตอร์สปอร์ตทุกคนรู้ว่า WRC คืออะไรวิ่งในลูกรังรถเหาะได้ แต่ไม่มีคนไทยคนไหนเคยไปสัมผัสมันจริงๆว่าสมรรถนะของมัน มันทำได้จริงเหมือนในทีวีไหม แล้วมันวิ่งได้เร็วมันเอาข้างวิ่งจริงได้ไหม นี่ครับเป็นคนไทยคนแรก ที่จะได้ไปทำตลอด 20 กว่าปีเนี่ยเขาจะคุยกับผมอยู่เรื่องเดียวเลยเรื่องอื่นไม่เคยคุยที่เขามาคุยเขาจะคุยแต่เรื่องเนี้ยซึ่งบางทีก็น่าเบื่อนะก็จะรวบรัดเลยก็มีอยู่วันหนึ่ง เขากลับมาคุยนะผม อยากจะไปแข่ง WRC
พร้อมครับ
พร้อมครับ
ตื่นเต้นกันไหมครับ
ยังไงพี่
เรียบร้อยครับตอนนี้เราก็ตรวจผ่านตม.ฝั่งเบลเยียมเรียบร้อยนะครับก็เป็นมิตรมากครับก็พอบอกถึงเรื่องของแรลลี่ไป นะครับผมแล้วก็บอกถึงโปรที่เขาจะมาแอปพูฟเรานี่เขาก็เลยแบบว่า happy เลย
พี่เอสตอนนี้ใครมาครับพี่
ตอนนี้ถ้าเกิดเราเรียกกันคือลุงฟลานนะครับผมคุณฟลานนี่คือเป็นคนที่ประสานงานให้เราตั้งแต่ใน2 ปี แล้วนะครับตั้งแต่วันแรกๆที่เราเริ่มประสานงานกันก็คือว่า เขาจะเป็นผู้อาวุโสที่ปรึกษาอาวุโสของ WRC
Far away. Helmet in stock. I phoned them and they say yes, it is in stock.
เติมน้ำมัน ของ FT3 ลูก
En zullen we meteen is dat de vrij van of is dat gewoon de vraag?
ไฮบริด
Maar ja,
สะดวกกว่า มันไม่หลุดร่วง หัวไม่ต้องไป
Zoiets
ต้องปรับตัวหน่อย
Angel. And the angel
Have a chair.
And that give your family very good.
จะไม่ป่วย ไม่จะไม่มีอาการป่วยเลย
เซ็นเซอร์จริงๆไป ที่พื้นถนนแล้วก็เปลี่ยนไปตาม 30 วิทำไว้ เร็วมาก ตัวซิวตัวนี้อยู่ซิวตัวนี้มา
You must take with you is for Mr. Martin, he needs this strictly.
We can provide you with a video.
เป็นไงบ้างครับน้า
ก็ เป็น R5 ตัวใหม่ที่สมบูรณ์มาก ก็ตอนนี้ก็มีการปรับเปลี่ยนเรื่อง position ของการนั่ง ซึ่ง นักแข่งทุกคนก็ต้องทำการก่อนที่จะ ลงไปขับ ก็จะมีการ fitting ตัว เพื่อให้เหมาะสม กับสรีระของคนขับ เพื่อให้สะดวกกับการขับ ง่ายกับการ control รถ ก็เป็นรูปแบบหนึ่งที่มืออาชีพเขาทำกัน นะฮะก็ ว่ารถคันนี้สมบูรณ์มาก สมบูรณ์มากเป็น R5 ปีใหม่
ใช่
ซึ่งสามารถ คาดว่าสามารถชนะเมื่อไหร่ก็ได้ เป็นสนามที่ใช้ทักษะค่อนข้างสูง แต่โดย
ตัวรถนะ
ตัวรถด้วยอะไรทุกอย่างผมว่าน่าจะเป็นรถที่ control ง่าย
รู้สึกว่าถ้าเราจำกันไม่ผิดใช่ไหมครับน้าหินก็คือว่ารถคันนี้เพิ่งจะได้แชมป์แรลลี่โลกในรุ่น WRC 2 Pro มา
ใช่ครับใช่ครับ
ที่สนามคาตาลุญญาที่สเปน
ประเทศสเปน
เมื่อ2อาทิตย์ที่ผ่านมาเนาะ
ใช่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 ครับ
นะครับดังนั้นหมายความว่า setting ตอนนี้นะครับก็ยังมีความคล้ายคลึงกับรถกับนักแข่งโรงงานของที่ขับไปเมื่อตอนที่ได้แชมป์มานะครับผม
แม็กออสเบิร์ก
แม็กซ์ออสเบิร์กนะครับก็
เป็นคนที่ขับคนสุดท้ายคันนี้
เป็นนักแข่งของโรงงานนะครับของซีตรองเลยนะครับผมก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่เป็นเซอร์ไพรส์เราว่าได้ขับรถ setting ช่วงล่างที่ระดับโปรได้ขับนะครับผม
เทคโนโลยีต่างๆที่มัน ใหม่มาก บอบ
Mon premier coaching en anglais. Trop marrant. C'est marré. Hein. Ouais, il pilote bien. Ouais, non, tranquille. Et puis il comprend, j'ai l'habitude.
ดีไหม
โคตรดี
Ah oui, des GT en circuit. Hein.
โคตรดี Good better than GT3 เลย in Thailand <laughs> definitely.
กลัวรถพังอะไร คลัตช์ไหม้ เอาไปทำอะไรอ่ะ
คลัตช์ไม่ไหม้หรอกถ้าเราทำผิด อยู่นาน เกียร์แต่มันก็มีปลด
Ah, est-ce que toi tu connais la procédure? Nous, on attend le
ได้ ปลดนั่นให้
patron. The camera will.
Non, il peut déjà
No, no, you do one time here now.
Huh? Ah, steering wheel on the right side.
He bought a car from GD Sport.
Ah, so yeah. So that's I saw something on Facebook. A name Loix and what color?
Narasak.
Ah, yeah.
40 million dollars.
ตอนนี้ครับ
Ja, hij wou ook een keer bij, maar dat was geen. So what you need to say is, like yesterday was when you in the car.
บ๊ายบายบ๊ายบาย น้าหินนะน้าหินน้าหินน้าหิน ภารกิจนี้นะฮะเกิดไม่ได้นี่ถ้าขาดนี่ครับ ดูแลผมมาตั้งแต่อายุ13 ขวบนะฮะตั้งแต่เริ่มแข่งแรลลี่นะครับผม อยู่กันจนทุกวันนี้ <laughs> แล้วก็จะอยู่กันต่อไปนะครับผมเดี๋ยวรอชมรอชมรอชม
จนกระทั่ง นั่งอยู่บนเครื่องบินแล้วเขาก็ยังไม่เชื่อตัวเองว่า ไอ้คนที่นั่งอยู่ข้างๆผมเนี่ยเอามันมาที่นี่ได้ ผมก็ไม่เชื่อ ยัง ก็ยังงงๆอยู่ว่ามันมีวันนี้ได้ไงวะ